หมายเลขเจ็ดหนึสมสวนครั้งที่19วันนี้วันที่28เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพค่ะบัตนี้เป็นครั้งที่1ิ กับวันที่28เดือนพฤศจิกาย,ยนพุทธศักราช2 5 6พรข้าพเจ้านางสาวอังสุม,มาลีมพรมสวิ์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาริยบูชาแด่องค์พระควมปติเถระเจ้าองคหลวงปู่สำเร็จลุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนนาตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจา้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชมนมเทวดา สมัตาจักวาเลสุอัตตาคาฉันตุเทวตาสัทธรรมโมนีราชสสุนันตุสักขโมฆคทางสักเคกามีตะลุเปคิดิสิขาลาตเตตันติเขวิมาเนทีเปรัตเถตาเมตัลุวะนาค่อเนเคหะวัตถุมิเขเตปุพุมาตยันตุเทวาชลัทธาเวสเมยักขักันทักพานาคะติดฐานตาสันติเกยังมุนีวะละวจานังสาวุเมสุนันตุธรรมะโซนากาโลยมัฏฐานตาธรรมะโซนากาโลยมันตาธรรมะโซนากาโลยมันตา บทสวดนมัคการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะโตรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะโตรหัสตวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคโตรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคิริยาคาถานะตถิเมศรานังอัญญพุทโธมีศรานังวลังเอเตินัสเชนะสุทิมีหุตตุสปะทานะตถิเมศรานังอัญญธรรมโมมีศรานังวลังเอเตินัสเชนะสุทิมีหุตตุสปะทานะตถิเมศรานังอัญญสังโฆมีศรานังวลังเอเตินัสเชนะสุทิมีหุตตุสปะทา สวดมหาการุนิโกนาโถอาธิกาคาถามหาการุนิโกนาโถอัธายาสภาพปานินาปุริตวะประมีสภะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหนตูสัพพกพูปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสภะาปานินางปุเรตวาปารมีสภะประตส e ัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหุนตุสพะสัพพุปัถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภะปานินางปุเรตวาปารมีสภะประตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจาวเชนะมาหุนตุสัพพุปัถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสูตรตังเอกังสามมยังภะควาสักเกสูตรวิหารติกาปีลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเขนะสัทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเเหวะอรหันตหิทัศสิหิจารุกาทาตุหิเทวตาเยปุยะเอนะสันนิปติตาหุติภะควันตังทัศนยพภิกขุสังันัตโคจตุนันสุตาวาสกายิกานังเอตเตทโหวสิอยังโขภะควาสักเกสูวิหารติกาปีลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัทิง ปัญจมเตหิพิขุสสเตหิสพเหิวะอะหรหันเตหิทัสเหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุยะเยนะสันนิปติตาหุนติภควานตังทัสนายพิขุสังคัญจาย,นะายันุณะมยามปีเยนะภควาเตนุปสังกมยามยยะยามะอุปสังกามิตาวาภควะโตสันติเกปจเจกาคาถาพาเสยายามติอัตโกตาเทวตาเสยถาปีนามาภราวาปุริโสสังมินชิตังวาภาหังภาษาเลยยะปะาษาลิตังวา พาหังสัมัญญาเชยยะเอวะเมวะสุธวาเสสุเทเวศุนตระหิตาพระกวัตตปุระโตปาตุรละหังสุอัตโขตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฐถังสุเอกามันตังกิตาโขเอกาเทวตาพระกวัตตสันติเกมังค่าถังอภาสิมหาสัมยมมวานัสมิงเทวกายาสัมมาคตาคะตัมหะอิมังธรรมะสามยังทักกิตาเยวะอัปราชิตาสังคติอัตโขอัปราเทวตาพระกวัตตสันติเก อิมังคาถังอภาสิตังตับภิโกโวสามาทาหังสูติตังอัตโนโอุชุกมากังสุกสารถิวนเนตานิค่ะเหตุว่าเอินทริยานิรักขันติปติตตาติ อาทะโขอะปราเทวตาพระกัตโตสันติเกมังคาถังอปภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปาลีคังอินทักขีลังโอหัดจามะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาราจขุมาตาสุทธันตาสุสูนักติอาทะโขอะปราเทวตาพระกัตโตสันติเกมังคาถังอปภาสีเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาเตคมิสันติอัปยาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาลีปุเรสัสันติติอาทะโขพระวาพิขูอะมันเตสิ เยผูยะเยนะพิกเวทัสสุโลกาธาตุสูเทวตาสันิปติตาหุติตถาคตังทัสนายพิครสังคตตาเยปิเตพิกเวไอสุงอติตามัทนารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตาปรามายเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงสยยะถาปิมายหังเอตาลหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทนารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานางเอตาปรามายเยวะเทวตาสันิปติตานามานิกิตายิศาสามีภิ พิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสาสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกาโลถาภาศิสาสามีติเอวัมปันติติโขเตภิขูภควตัตโตปัตตโสสุงภควาเอตตะกัวตะสิโลกรม,มนุกัสสามียถาภูม,มาตัทะสิตายสิตาคิริขพลังปะหิตตาตาสมาหิตตาปุถุสีหาวสารีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทา,าตามสาสุทาวิปสัสสนามาวิลาพิยโยปจัตเตยัตวาวเนกาปิละปัทเว แต iti, ja, humanity, day, ่ตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศสสนลระเตเทวกายาพิกันตาเตวิจนาถภพิกโวเตจ่าตัมะมกะลุงสุตตวพุทธสัสสานังเตสัมปาตุลหุยานะอมานุสานัทสานังอเปเกสตัดมัทคุงสหัสสังอัทธาสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุมอเปเกนตนมมัทธคุงทิสาสภพุตตาอหุงตันจัสพังอภิญญาญาววิกิตาวนาตคุมมตตุอมันตยิสัทธาสาวเกศสสนลระเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวตเยโวหังกิตายิสาสามิพิราหิอนุกภะสโสสตัสหัสสาวยาขาคุมากาปิละวัถวัยที่มันตัวชุติมันตัววนาวันตัวยศสีนมทธรมนาพิกมุมพิกุนังสามิติวนางชาสหัสสาหิมวตายขานันตวานิโน่ยที่มันตัวชุติมันตัวนาวันตัวยศสีนมวธรรมนาพิกมุมพิกุนังสามิติวนางสาตาคิดาติสาหัสสายขานันตวานิโน่ยที่มันตัวชุติมันตววนาวันต ยสสัสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกุนังสามิติมนังอิเจเตโสและสสหัสสายขานานาตาวันิโนุ่ยที่มันโตชุติมันโตวันนั้นมันโตยสสัสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกุนังสามิติมนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตาวันิโนุ่ยที่มันโตชุติมันโตวันนั้วันโตยสสัสีโนโมทามนาภิกขมุงภิกุนังสามิติมนังกุมพิโลราชากาอิกเวปุลลสานิเวสนางพิโย ยโสยนางสตาสหัสสังยัานางปัยิลุปาสติกรุงพิโลราชาก้าอิโกโศปาคาสามิติงว่านางปุริมันต์ที่สังราชาถ้าแต่ละโถภาษาสติกันทพานางอธทิปฏิมหาราชายาศาสิโสปุตตัปิดตัดสะภาวินทานามามหาปะหลาดอีที่มันโตชุดติมันโตวันนัว,นวาาันโตยศสิโนมทามานาปิกม,มุนภิกขุนางสามิติงวานาง ขักขีนันจาที่สังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภานางอาธิปฏิมหาราชายศศิโสปุตตปิตตสาพาโวอินทานามามหาภลัยที่มันโตชุติมันโตวันนนวันโตยศสินโนมธรมานาภิกขมุงภิกขุนังสามิติงวนาประชีมันจาที่สังราชาวิลุปปโคปัสสาสตินาคนางอาทิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตตสา พระอาวุโอนนามามหาภะไลทิมนโตชุติมันโตวนาวันโตยศสีนงมรธรรมนาภิกมุณพิฆุนังสามิติงว่นางอุตตาลันตะที่สังราชากุเวโลตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายศติโสกุตตปิตาสาพระอาวุโอนทนามามหาภะไลทิมนโตชุติมันโตวนาวันโตยศสีนงมรธรรมนาภิกมุณพิฆุนังสามิติงว่นางปุริมาที่สังทัตตะละโตทักขิเนนะวิรุณหโกประชิเมนะวิรูปะโคกเวโลอุตตาลังที่สัง ตตาโลเตมหาราชาสัมมัญตาจตุโลทิสสาธทลมนาอัถังสุวะเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถานมายาคุเตนตุเวเตนตุวิภูจักวิภูโตสาหะันทานุกรมเสเตจักกินนุมันทุนิมันทุจัปันาโทโอปมันโยตัเทวสุโตจัมาตาริจิตาเสนโนจักการทัพโคนโรราชาโนสโภอาคูปัญจสิโคเจวติมภะลูสุริวัชสาเอติจันเย จราชนโคนทาพาสหาราชุพิโมธามนาภิกขมงภิกขุนางสาม,มิติมานังอาจาคุณาภาษานาคาเวสรา,าสหาตัตจกะกรรมพระราสตราอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตลาลถาตะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาโขโสปาคาสม,มิติมานังเยนะคะราเชสหัสาหาลันติทิพาทิชาปะเกวิสุทธจักปุเวหายาสาเตวนามัชาปตาติตตาสุปนาอิติเตสานามังอภัยยันตานาคะราชนา ราชานะมาสิสุปนัตโตเขมาะมะกากังศิพุทโธสันหา,า,าหิวัจหิอุปปะวะหายันตานาคาสุปนาสารณามากังสุพุทธังชิตาวจชิรหาัสเถนะสามุธาอสุราสิตาพาตะโลวะสั วาสะวัตเตติอิทิมัตัวยสศสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุลาธานะาเวคาสาเวีปติติสุติติจัปหาราโทนมุจิสหสะสัตตันจัปแปรลิปุตตานังสัพเพเวโรจานามากาสันนายหิตวังพระลิงเสนังลาหุปัตมะมุป,ปาขมุสัมมโยธานิพัฒนเตพิบุนังสังม,มิติงว่านังอาโปูตเทวาปัทวีจเตโชวาโยตถาขมุวารุนาวารุนาเทวา สโมตยัสสาสหะเมตตากะลุนากายาอาภูเทวายัสสีโนทัสเตทัศทากายาสเพนานัตตะวันนี้โนอิทิมันตชุติมันตวนนะวันโตยัสสีโนโมธมานาภิกขมุงพิกุนังสามิติงวะนางเวทูจเทวาสหลีจะัสมาจะทุเวยามาตันทะตุปนิสาเทวาตันทะมาคูปุระคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานักตานิปุระคิตตวาอาภูมันทวาราหากาวะสุนังวะสโวเศโธสโกปะคัปุลินทัตโททัสเตตัศทากายาสเพ นานาตะต่วันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนะมันโตยศสิโนโมธรมานาพิกขม,มุงภิกขุนังสาม,มิติวมนังาอาถาโกสหภูเทวาชลม,มกิสิกา,า,าลิวาอริทกาจะาโลชจาจลาอมมุมาปุปปะปุปผะนิพาสีโนวะลุนา,าสหธรรมจลาอจุตตาจาอาอนิชากาสุรยุรยิจิาอาคูอาคกวา,าสาวะเนสีโนทัศเศเษทัศท,ท,ท,ทากายาสเพนนานะต่วันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโต ยะสัตสีโนโมทัมนาภิกขมุลภิกขุนังสัมิติมุนังสัมานามหาสัมมานามนุสสุตมาปินทปุสิกาอาคูอกโมโนปุสิกาอาสัคูหะลโยเทวเยจารุหิตวาสีโนปาละคามหาปาละคาอักเทวยะสีโน ท่าเสเติทัศธากายาสเพเนนัตต่าวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวน,ะวน,ตว asi, นาวนโตยะสศสีโนโมทามนาหะพิกมุงพิกขุนังสาม,มิติงว่านางสุากากะลุมหาอารุณาอาภูเวคานาสาสหโอทาตักกายหาปามุขา,า,า,าอาคูเทวาวิจักขณาสัถานมัตาหาละลักขะชามิสาก,กาแตยศสีโนฐานะยังอาคาปาัจนโนโดยทสีสาภินานวสติท่าเสติทัศธากายาสเพเนนัตต่าวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวนโตยะสศสีโนโมทามนาหะพิกมุงพิกขุนัง สามิติม์ว่านางเขมิยาตุสิตายามากัตากาจยายัสเซโนสัมพิตาการามาเสราโชตินามาจะอาสวะนิม,มานัละตะติโนอาคูอาตากูปัณณิมิตาทัศเสติทัศทากายาสเพนานัตตาวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาว,นวาาันโตยัสศิโนมธัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสามิติม์ว่นางสาธเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตาวณิโนนามันวะเยนะอาคันจ,จุนเยจันเยสัตติสาสหาัปะวุฒะชาติมะข,ขีลังโอคาตินนามาสาวังทัเขโมคาตารังนาคังจันทวะัสิตาติดังสุภามาปะรัตโตจะ ปุตตาอิทิมัตโตสหสสันนังกุมาโลติโสาจาตโสปาค้าสนมิติงวานังสหัสสพมาโลกานังมหาพมาพิติถติอปปะปนูชุติมตพิสมากายโยยะสสิสโส,สทสเศรฐาอิสราอาคุป,ปเตกาวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหา,หาลิโตปริวาลิโตเตจัสพพัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพมเกม,มมาลาเจนาภิกกามิ ภาษากันหัตถามันที่ยังเอธักกันหาตถะพันธะถารเคนะพันธะมัทุโวสัมมันตาปาริวาเลธรรมาโวมุจิทาโคจินังอิติตถามหาเสนากันหาเสนาอ่ะเปส่ยิปานินาตารามหาจจารังกาตะวานาเพรวังยะถาปาวุสะโกเมโคฐานะยันโตแบบวิโชโกตถาทาโสปตุทาวติสังกโตอาจะยังวัตเศสนจะสะพังอภิญญายะ ว่าวิคิตตวานาตภูมิมาตโตอเมนตยิสัทธาสาวเกศส,สเนลเตมาลสันาพิกันตาเตวิชา,านี่ยพิคาวเตาาเจตประมกลุงสุดต,ตวะพุทธศาส,า,สาสนาวิตาลาเกหิป,ปการมุงเลสังเลเนสังโลมังปีอินชาย,ยุงสเพวิชิตังสังคามคาพยาติตายสาสินโนโมทันติสหะพูเตหิสาวกาเตาาเช,ชเนสุตาติปสดุลลชัยยะปกรณโมเมณโมเมพุทธเต,าาตาเชัสาราตนะตยะธรรมิกา เตชปัสสิทธิปสัปสีเทวานารายะประละมีสุราสิทธิพมมาจะอินทาจาจะตุโลกาคัมพีละคะกาสามุทธาภูตุงคังคาจะสัพหมะชัยยะปัสสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะธละทิธละนีอุทะธิอุทะทีนาท,ทีนาทีทชัยยะชัยยะคะคนคะคะคนละตนะละนิสัยนิไลยะใส,ย,ย,ะสยะเสนะเมรุราชะ พระพละนละชีชายะชัยะคัมพีละโสมพีโสมะพีนาเคนะทะนาคีปีสาตะจะภูตะกาลีชัยะชัยะทุนิมิตาลาวีชัยะชัยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยะชัยะวะลุณะมุขศาตตาชัยะชัยะจรมปาทินาคะกุลักขัน กะชัยยะชัยยะคัชฉะคณะนตุลงสุกะรัตภูชงศีหาพยัคฆะทีปาชัยยะชัยยะวะลุนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนนาลีปุณณสุทธิณละดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธละทีตะเลสะทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธละนีสานะตินทะทาชัยยะชัยยะมังกาลาชะลัญญาภักเเวภัก ภาวะเคชาเขยชาวะลุนนะเขยชาเชยชาลักเสสุระปุชาเตชาชขยชายะพัมเมะธนะทักะนาชขยชายะาาชิราชาธิราชาสัชชัยชขยชายชาทวิงสัพพังชขยชายะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชขยชายะไม่เหสุโลหะโลหะลินเทวาชขยชายชพัมมาสุลโกชขยชายะนาโควิลุนโกวิลูปโคทันที่มาละวิอินโท จะเวนะเตยโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะอคิวาโยจะปาชุณะหงปุกุมาโลทัตถะอัตโอะอัตัทธาละสะมะเหวเทวาสิทธิตาปัสสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะาโมพระวันตุเตชยยะธมโมจัสังโคจัตทะสะ ปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติเพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธศสสต์สิริมโตอะยังมารสัจจะปาปิมาโตปัตลาชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาภามมะคะนามเหสินชัยโยปิพุทธศสสต์สิริมโตอะยังมารสัจจะปาปิมาโตปัตลาชัยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทะคะนา มเหสีโนชยโยปิพุทธสัจสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมาโตปะราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตะทาเทวขนะมเหสีโนชยโยปิพุทธสัจสิริมโตอะยังมาลสะจะปาปิมะโตปะราชัยโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตะธาสุปันนะขนามเหสีโนชยโยปิพุทธสัจสิริมโตอะยังมาลสะ จปปาปิมโตปลาชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาคนาคนาไมเหสีโนชายโยปิปุทธะสิริมโตอะยังมาละสาปาปิมะโตปาลาชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพพมัคคนามเหสีโนชันชยันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวิวัตทะโนเอวังเอวังตะวังชิ วิชโยโหชิโหหิชะยาสุชะชะมังคะเลอลาปิอะอะประาชิตะบาล,ลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธ,ธานังอักคับปัโตปโมทติสุขนขักตังสุมังคะลังสุปะภาตังสุขหุติตังสุขะโนสุโมหุตโตจ,จัสุจิตถังพัมมะตาริสุปะททเขนังกายากรรมังวาตากรรมังปะทเะขนังปะทเะขนงะะันงมโนกรรมัง ปณิทิเตปัฏคินาปัทคินานิกตวนาลภันตเตฏัทัิเนปัฏคิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธาพุทธาสาเนอโลคาสุขิตาหุทะสหสัพเพหิดาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงฐานีอาทิคอธิคตาธีคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพารักขันตุสัพพัสัตตาลังลักขันตุชินะสาสนานยากาติปั นาเตสังหลับสัพเพปูเลนตุมโนละถายุตะกาเลปะวัสสันตุวัสสังวัสสาวราวราหากาโลคาจุป,ปัทธวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพะากายาสุยะสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังปรดสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมมยังภะควาสาวัติยังมิหารติเชตะวะเนอานากะปินทิกัส อาลามีตันตะลักโขพระควาพิขูา่อามันเตสีพิข่โอติพัันเตติเต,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 ตพิขู่พระควาโตปจ,จัสรส่งพระควาเอตตะโวจะอุป,ปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมมัตทิตตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตา ภะโตอภิสัมพุชติอภิสัมเติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเ თ วะอชิกาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาลติวิภาชติอุตตานิกะโลติสัเพสังขาราอนิตาติอุปาทาวาวิขเวตถาคาตนาอนุปาทาวาตาคตานางติตาวะสาธาตุธรรมติตาธรรมนิยามตาสัเพสังขาราทุกขะทุกขาติตังอั ัทธาคาโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเตวาอาจิขติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัลติวิภาชติอุตตตานีกะโลติสัพเพสังฆราทุกขาติอุปาทาวา พิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมมติตาตาธรรมนิยามตาสเพธรรมะอนัตติตังจตถาคตโนอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอชิคาติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวาลติวิภาชติปุตตานิกโรติสเพธรรมะอนัตติติทามาวจากพระกวาอัตตมานาเตพิโคพระกวาโตภาสีตังอภินันทติ บทสวดพัตเทกาลตะทาถาอาติตังนานาวาคะเมื่อยานะปฏิกังเขนะคะตังบุคคลไม่ควคำาหนึ่งคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงระวังและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตามปะหินาตาปัจตันจานะคะตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะยโยธรรมตัฏฐาตถาวิปัสสติอสังหิลาอสังคุปปังตังวิธามนุขพลุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าน่ะ ในที่นั้นๆนอย่างเต็มแจ้งไม่งอนง่ายไม่คอนแขรนควรพ่อปุณการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจมาตบปบังโกชัญญะชัญญามราัะนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายในมพรุ่งนี้ละหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมัจจุนะเพราะความผัดเพี้ยนต่อมาตุล่าซึ่งมีเสนาไม่ย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหารมาตันทิตังวิหาริมตัิงเวังเทกะริมาตัิสเนโตชิกะเตมุนีติมุนีผง้สงบย่อม กล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดการตั้งกมลังการคือว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจาเวคณะสัพเพสังขารานิจจสังขารชีวิตร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามาทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอัสวงังมยามะลิตบ,บพังอันเราจะพึงตายเป็นแท h, ม้มรณะปะลิโยสานางเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีว ăng, ิตตัางเมอันน้ยตตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิมนยตตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตตะคนที่จะสังเวชอัจยางกายโย อจิลังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะกิญ,ญญาณนคันปสัสจากกิบบญ,ญญาณชุดโทเขาอันเขาทิ้งเสียแล้วอทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงกะกะลิงคะลังอีกว่าปดัดดูดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดถังหาประโยชน์มิได้อันนี้จังว่าตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทะวิยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปา,ชาชัดชิตต่อวานรนรโชจนิคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังภูปะสโมสุโขความเข้าไปสงบและรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามลันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาลิงสูตรมะลิสสะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายเตตะเถวาหังมาริสสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตะเอตตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบวชสวดเมตายังกินจิยังกินจิตุสลังกรลังสัพเพหิสะ เตหิกะตังปุญญโณอนุโมทันตุสุนันตุโพนตโตเยเทวะอัศมิงฐานีอาทิคตาทีคายุกาสัพทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุสัเพยติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุสัเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุสัเพปิตาสภาสัเพยขขาสัเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุสัเพอาจาริยุปจกายสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตันตุสัเพปคตุสุเพยขาเพเปต สุกิตาหุ่นตุนทุกขาปรมุตันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตูทุกขาประมุต,เทเทต,ต,ตันตุสัพเพสามิสามัตินังสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมพุทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถาญาเทวตาสันติวิหารลวาเสนีถูกเปคะเลโพธิคาเลแต่หินงแต่หินงตาธรรมธาเนนะพวันถุกปุชิตาโสถิงกะลนเตกะลนนะเตทวิหารมันทะเลเถระตมะชานวากาจับพิโวสารามิกาทานาปฏิอุปปาสกาคามาจเทสานิามาจะอิาราสัปปานะปูตาสุกิตาพวันตุเตชะลาพูชาชะลาพุชาเยปิดจะอันทสังภวาสังเสริชาตาอัตวะโวปปาติกานิยายา นิยายาีิกังธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุคขสสะกะลนตุสังคยังถาตุจิรังสัตตังธรมโมธรรมัตถาราตปุคลาสังโคโหตุสม,มะโควะอัถายาตาหิตายาตาอัมเหระคะตุสัตธรโมโสัมเพปิธรมมัจลิโนวุติงสัมปาปุเนยายามะธรรมเมอรลิยะปะเวทิเตสปันปัสสันนาโหตุสัพเพปิปานินโนพุทธัสสะ เสนสัมมาทาลังบาเวันโตกาเลเทวปวสตุวุติภาวายสัตตานางสามิทังเนตุเมทะนิงเนาตาปิตาจาอลละชาอัตตะชงังนิจังละขันตุปุตตะกังเอวังคำเมนะราชัปะชังละขันตุสัพพาเทวตาอุยโยชนะคาถาบทสงเทวราทุกขปจนาทิทุขา พยาปตาตานิพยาโสกาปตาตานิโสกาหุนตุสัพเพติปาณิโตปาณิโนเอตตาวตาต้าอัมเหทิสัมภะตังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาพิระตาหุนตุขัดฉันตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธิหุนตุนิรันตลังเถรติ โหตุสัพพังสมังคะลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะธมานุภาเวนะโสธิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพนะังสมังคะลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธิโหตุน <Kabul. S 1> ิรันตลัง สัพเพุทธาพระปะตาปฏิการนันตยังพลังรหันตานัจตเตชีนะละขังพันธมิสสะพัสโซสัพเพุทธาพระปะตาปฏิการนันตยังพลังรหันตานัจตเตชีนะลกังพันธมิสสพัโสสัพเพุทธาพระปะตาปฏิการนันตยังพลังอรหันตานัจตเตชีนะละขังพันธมิสสะพัโสสัพเพุูธาพระปะตาปฏิการนันตยงพลังรหันตานจตเตชีนะลกขังพันธมิสสะพโซสัพเพุูธาพระปตาปฏิการนันตยัง ัอเพพุทธาภรณ มันคงเป็นสามาอาชีพอันชอบทำคําว่าไม่มีอดอยากย่จนขอย,ย้ายใหได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทิรนอีกทั้งขอเถิดเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวลงถึงวัตถุองกลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพพิธานุภาพอันศักดิธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงลแกล การด้วยเธินนะถูก